วััับบดนี้วันที่12มีนาคมพุทธศัรกราช2568เป็นวันที่69ที่ข้าพเจ้านายสราวุธตั้งประกอบประราวัยเสียโสวสาธยายพาระสุภรมตติธรรมต่างๆถวายเป็นพุทธบุชา,ชาธรรมะูุชาสังฆบูุชาและจารยาปุชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอที่ข้าพเจ้าตั้งมั่นมีสติมรู้ได้มีสมาธิจดจ่อในขลับเป็นเทวนิยติบุตรจากต้นเนื่องด้วยเถิดหนึ่งบุตรโสดจงนมเทวดาสมรตาจักกรวาลิสุอัตราขจันตุเทวตาสัจธรรมมูลดุลลาขัสสะสันตุสขารบปทังสักเคกาเมจลุเปยคดีิีขลตเตเจจตลิเควิมาเนติเปรตเตเจขามตัลวะนะข้าหันเนเคอวัตรุัยเคเตบุมาจันตุเทวาเทลทาวิศวิศเมยยขะคันธะนาคาตินตตาสังเกยังมนีวัฏ ละวัจนะสะทะโวมีสันตุธรรมสวนาการโยปัตันตาธรรมสวนาการโยปัตันตาธรรมสวนาการโยปัตันตาสองบทบูชาพระรัตรนาตรัยอิมินาสะกะารีนพุดตังบูชยามะอิมินาสะกะารีนทำบงังบูชยามะอิมินาสการีนสังฆังบูชยามะสามบทกราบพระร,าารัตนตรัยนรังสัมมาทัสสะโตพักวาพุดธังพักวันตังลุวะเทมิสวะขาโตวะตาธโมทำบังนัมสามิ สุปฏิปโนวะโตสาวะสังโฆสังฆนมามิสี่บทส่วนนิมมิตริกถานะโมตัสัพพะโตระโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสัพพะโตระโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสัพพะโตระโตสัมมาสัมพุทธัะห้าบทส่วนตจสังคมนะปาฐะพุทธังสานังกฉามิทำมังสานังกฉามิสังฆังสานังกฉามิจุติยัมปีพุทธังสานังกฉามิจุติยัมปีทำมังสานังกฉามิจุติยัมปีสังฆังสานังกฉามิ ตตดิยมปิพุทธทงสานังกชามิตตดิยมปิธรรมังสานังกชามิตตดิยมปิสัำคังสานังกชามิ๖กทสวดสัตจัิยคถานัตติเมสานังยังพุทโธเมสานังวรังเอเตนะสสัจวิชนัสสุจิเมหุวตุสัปดานัตติเมสานังยังธรรมโมเมสานังวรังเอเตนะสสัจวิชนัสสุจิเมหุวตุสัปดานัตติเมสานังยังสังโฆเมสานังวรังเอเตนะสสัจวิชนัสสุจิเมหุวตุสัปดา๗พุทธานุสติอิติปิโสเพราะว่าอรหังสมมาสัมพุทโธวิชาจารันสมปโน สุกตโตรโลกาวิโทนุตโตโลบริสธรรมมาสาราสีตธาทเทวะมนุษย์สานังพุทโธปวติแปดธรรมารสุสติสวะขาโตว,วัตาธมโมธนิโกอัการิโกเอปัสสิโกโอปานัิโกปจตังเวท,ทิตโภมินยูหิติก้าสังฆารสุสติสุปฏิปันโนวะโตสาวะสังโฆชุปฏิปันโนวะโตสาวะสังโฆ มุชบดิปันโนวะโตสาวะสังโฆยะปฏิปันโนวะโตสาวะสวยยังโฆส,ส,สามีจีปฏิปันโนวะโตสาวะสังโฆยะทิทังจตาริภุริสายุคานิอัตถบุริสปุมคาตาเอสภะโตสาวะสังโฆอาหุเนยโยปางหุเนยโยทักขิเนยโยอัญจาริกะรานิโยอนุตตรังบุญยเกตังโลกัสสาติ สิบลัตนาสูตรยานิทัาปุตานิสัมมาคตานิปุมณีวายานิวะอัตตาลิเคสัพเพวะปุตตาสมณาพวันตุอัตโเปิสกัจจสุนันตุภาสิตังตัสมาหิปุตตานิสาเมธาสัพเพเมตังการโรธัสมนุสิยาปัจจยะทิวาจารันโตจหรันติเยภะริงตัสมาหิเนลคัตถะปัมมัตตายังกิจิวิตังอิทะวาหูรังวาสเกสุวายังตระหนักริตังนันโอธรรมังอธิตะทาคาเตนะอิทัมปีปเทตะนักริตังอิเตนะสเจนะสวัมปติผลตุ พายังเวรขังอมตะตังปนิตังปยัติทัศกาสกายมุนีสัมมาหิโตนะเตนะธรมเณนะสัมมทิติกิจจิธรรมปิธรมเณตังมริตังเอเตนะสเจนะสวัสดิ์ทิหตุยัมบุตตะเสโตปาลิปะริวนะอีสุจิงสมาทิมานันตะริกัญญามะหุสัมาตินาเตนะสมโมนะวิชติอิธรรมปิธรมเณตังมริตังเอเตนะสเจนะสวัสดิ์ทิหตุ เยปุคราอัฐะสตังปัุฐานัตตาริเอตานิยุคานิโหติเตทกินเยะสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินานิมภะราณีอิทัมปีสังเทสะรัตนมริตังเจเตนะสเจนะสวัสดีหตุเยสุปายุตามนะสาธรรมเหนะนิกามิโนโคตะมะสาสะนมหิเตปฏิปตาอมตังวิขยยังหัปัฏฐามุูธานิพุตติงปัจจมันนาอิทัมปีสังเทจตังมริตังเจเตนะสเจนะสวัสิโหตุ ยะทินทะเคลโลปทวินสิโตติยาจะตุมิวัเจวิอสัมปกัมปิโยตทุปมังสัมปุริสังวัฏามิโยริยสัจจานิอเวจะปัสติตทำปิสังเกตะนังมิตังเกเตนะสเจนะสวัติภลตุเยริยสัจจานิวิภาวะยันติคำเภียรพัญเจนะสเทสิตานิกิจจาปิเตหูวตัวปุสสะปัมมัตานะเตภวังอัฏฐมะมาทิยันติทำปิสังเกตะนังมิตังเอเตนะสัจเจนะสวัติผนตุสหาวัฏทัศนะสัมปทายะตยาสุธรรมะหิตาปวันติ สก,กายยะทิชีวิชิกิชีจ,จัตเะเสยร์พตังวาปิยะะัตถะ,ะ,ะ,ะทิยัตถทิกิจจะตุหะปายิหิจาวิปปมุตโตชะจาธานานิอภะโภกาตุงจัมปีสังเคสตระหนั่งบริตังเอเตนะสเจนะส,สวัตติขุนตุกิตตาปิโสกมังกาโรติปปะปการกเยนะมจายุทาเจตัสาวะอภะโภโสตสสะอภะพิอภิชะทายะอภปพตตาทิฏฐะปะทัสสะพุตตาจัมปีสังเคสตระหนั่งบริตังเอเตนะสเจนะสวัตติขุนตุ วานปกุมเมยยถาปุสิตะเคกิมหานมาเสปธาตุมาสมิงคินเหตตุปมังธรรมวรังอเจสยินิพานะขามิงบรมังอิตยะอิธทมปีปเทตนะมนิตังเอเตนะสัจเจนะสวัสิ์หนตุวัโรวัลยุวัลโทวราหะโรอนุตโรธรรมวรังอเจสยิอิทมปีปเทตนะมนิตังเอเตนะสัจเจนะสวัสิ์หนตุกินังบุรณะนาวังนาทิสัมภวังวิรัตติตายะติเกภาวิสามิภะวะสัมิงเจกินะปีชาวิหะอิจันทานะ นิพ anyway, ันติทีลายะถายาปฏิโบอิทัมปิสังเกตนะนำมิตังเอเตนะสเจนะสวัตติหุตุยานีทัพุตานิสมะขตาณีปุปมานีวายานิวัตาลิเคตตาาคตังเทวะมนุสสาปูจิตังพุทธังนะมาสมาสสวัตติหุตุยานีท้าปุตานีสมมาขตานีปุมมานิวายานีวัตตาลิเคตตาตาคตังเทวะมนุสสะปูจีตังสังคังนมาสมาสสวัตติหุต สิบเอาดานาพิยาปริสสภะโรคาวินิมุตโตสภระสตาปวัจจิตโตสภะเวลามติกันโตนิพุตโตจตูวังภาวะสปิตโยวิวัชันตุสัพโรโควินาสตุมาเตปะวะวันตาลายโยสุขีทิคายุโกปะวะอภิวันหานัสสีลินสานิจังวุฒาปัญญิโนจัตตาโลธรรมมาวันตันติอายุโนสุขังพรังสิบสองอาทิตตรัริยาสูตรเอวเมสุตังอีกังธรรมยังพระควาไคยยังวิหารติไายสีเสสถิวิภูสสนาตระละโขภวาวิภูอามันเตสี สัพพังพิเวทิตังกิจาวิเวสัพพังทิตังจัคูานจกคุงพิเววทิตังรูปาทิตาจัคคูยานังทิตังจักขูสปสโธิโตยำบิดังจัคขูสัปปัตัปะยาปิติเทายตังสุขังวะทุขังวะทุขามะสุขังวะนมปิอทิตังกินาทิตังทิังราคินาโทสกินามอหะทิตังชาลิยาชั่รามันนัสกิหิปิทเทวิฏิทุขิหิโทมาสิหิปิยาสิหิทิฏฐังต ตัมปีทิตังเกีาิตังทิตังลาักนาโตกินาโมีนาทิตังชาติยาชลามา้นะสสกิหิบิิเทวหิทุกขีโทมัสหิบาสิหิทิตังติวัฒนิคานงทิตังคันธาทิตาคานาวิยังทิตังคานาสัโตทิตโตยามปีทางคณนสัสัตยาวัชติวิทัยตั้งทุกคังวะทุกขังวะทุกขมั้งากัวะตัมปีทิตังเกีณาทิตังทิตังลาคักินาโตสกินาโมีนาทิตังชาติยาชชลามาไนะสุกิหิบิธิเทวหิทุกขีโทมะสิหีิว ราสาทิตาชิวหาวิญัณทิตังชิวหาสปโสทิโตยามีทางชิวหาสสปัติยาปัจติววทายตังสุขังวะทุขังวะทุขามางสุขังวะตัมปีทิตังเกียนะทิตังกัิตังรากินาโทสกินาโมเินทิตังชาติยาชรามายนโสกีหิปิเทวิหิตุกิหิตุมาสีอยสิหิิตันติปมิกรยทิโตโระาทิตากกยวิญังทิตังกายสปะโสทิโตยามีทางกกยสปะสปะติยาปัจติเวทายตังสุขังวะทุขังวะทุขามังสุขังวะตัมปีทิตัง เชารามาั้นโสกิหิบริเทวิทุกิหิมสหิอุบาสหิสตันติวัฏมิมโนติโตธรรมาิตามโนวินาติตัมโนสโสติโตยมปีธมโนรมสัติยาอุปจติปิทังทุขังวาทุขังวาทุขมาทุขังวาตัมปีอธิตังเกณอิตัอิตัราคะินาโทกินาโมกินาอิตังริยารามานสกหิบริเทวิทุกิหิมสหิอุบาสิหิสิตันติวัฏมิเอวัปัสสาวะเวสุตวาริยสาวโกจักขุต

ขิวหาหยาปินิพิทันติลาเซสุปินิพิทันติคิวห่าวิญญาณปินิพิทันติคิวห่าตปปะเสปินิพิทันติยมปีทางคิวหาตัปปะตัปปะเจียปัจจิตเวทายทีตังทุกขังวาทุกขังวาทุกขามาสุขังวาตัปเสปินิพิทันติกายะเสปีนิพพิทันติโพธเปสุปินิพิทันติวิกายะวิญญาณปีนิพพิทันติยมปีกายะสัมปปัตยาอุปชะเสปีนิพิิิิทันนตมสุปพิธันติมโนวิยาำปีทางกายะตัปปะตัปปะ อิปิทังรัตติวิรคาวิมุตติวิมุตตสเมิงหิมุตตามิติยาณังวติกีนาชาติวิจิตังปะรามาจาริยังกตังการานียังนาปรังอิทตายาติปะชานาติติธรรมะวจักภควาอัตมนาเตวิโุพวโตปิตังพินันตุงมัสมิจัปปานะเวยครัสมิงปัญญามณีตัสสะมิโคสะสสะอานุปัฏายาสะอาสาวิจิตตานิวิมุตจิงสุติสิบสามอรัตนคณะสุตังเอวเม สุตังเอกังสมะยงพระกวาภราศียังไมหขาดติสิบดาวเตณีไม่ขาดเยตตะระโพบวารวดาววิขีเวิภูอามันมาเตศิรูปังวิเคะห์อนุตารูปังจะิ่งทางวิเวระตาภาวิสาลยิ่งทางรูปังพรรยาสังวรเตจละพิธาจะรูปเองมรลุปังของตัวเองไมรลุปังมุสิติจะสมาจวิภูวิเคราะห์ลุปังนันตาจะสมารูปังพรรยาสังวรเตินั่นจะรับปฏิรูปเองไมรลุปังของตัวเองไมรลุปังมุสิติเวทนานันตาเวชนาจะยิ่งทางวิเวระตาภาวิสาลยิ่งทางเวทนาพรรยาสังวรเตจ เาเปธาเวทนายาเอวเมเวทนาของตัวเอวเมเวทนาโมสิติญาสมาจะโควิเวเวชนานันตาตัสมาเวชนาภันาสังตตินาจรฏิเวทนายาเอวเมเวทนาของตัวเอเมเวทนาโมสิติสัญญานันตาสัญญาดีทางวิเคราะตาอาภาวิสานายทังสัญญาภันญาสังกัตติเาจะรับปฏิเวชนายาเอวเมเวญนาของตัวเอวเมสัญญาโมสิติ สังฆรานันตาสังฆราดีตังวิเครยะอัตตาภาวิสังสุนายิทางสังฆราปัญญาสังวัตเตยุงรับประได้จะกสังเครสุเอวเมสังฆราหุ่ตุเอวเมสังฆราไม่สุติจะสมาจะคภิเกเวสังฆรานันตาตาสมาสังฆราปัญญาสังวัตตินะ้นจะละปฎิสังเครสุเอวเมสังฆราหุ่นตุเอวเมสังฆราไม่สุติเวิญานันตาเวิญญาจะยิ่งทางภิเคราะอัตตาภาวิสักในยิทางเวิญญาณอภรรยะสังวัตเตย่าละประเทศจะเวิญญาณเองเมเวิญญาณหุ่ตุเอวเมวิญนาณไม่สิติ ยสมาจะโคพิเวยนังอนันตาตสมาวิญาณปายะสมตินั้นจะรับปฏิวิญญาณในเอเมวิญางหตุเอเมวิญาณมหสิทิตังคิงวิญญาิเกเวรูปานิจังวายจาวติจาันเตยามนไจังทุกขังวตังสุขังวาติทุขังมนเตยมนไจังทุกขังวิปริณามาทมังกังนตังมานุปิตงเอตังวมะเอโสหามัทธมิเอโสเมตติโนเอตังมันเตตังคิงวิญญาณถิเกเวทนานินจาวายจาวาติจาันเตยยามันมนจังทุขังวตังนุัง ตังกิมนะครปิเกเวสัญญาณนินจาวายจาวติจาปันเตยมันายจังทุกขังว่ตังทุกขังว่ติทุกขังปันเตยมันายจังทุกขังวิปรินามะธรรมกำลังรู้ตังธรรมนุปัสสิตุงเอตังมะอิโซหะมัสสเมเอโซเมตติโนหิตัมปันเตยตังกิมนะครปิเกเวสังฆารินจาวายจาวติจาปันเตยมันายจังทุกขังว่ตังทุกขังว่ติทุกขังปันเตยมันายจังทุกขังวิปรินามะธรรมกำลังรู้ตังธรรมนุปัสสิตุงเอตังมะอิโซหะมัสสเมเอโซเมตติโนหิตัมปันเตตังกิมนะครับปิาาาานิจจจวว วาเตียนิจังพันเตยมันนายิจังทุกขังวาตังติวาตังวาติทุกขังพันเตยมันนายิจังทุกขังวิปริณามะธรรมังกำลังโุตังธรมานุปัสสิตุงเอตังมะเอโซหะมัทมิเอโซเมตตานโนเอตังพันเตย์ตัตมัติห้าปิเกย์ยังขิติรูปาติตาขาปัตตุปนาทะมาตาวะปิตวะโอราลิกังวะรุมาวนยนังวะปานิตังวายันตุเรสริเยวะสัพพังรูปังเอตังมะเอโซหะมัทมินามิโซวาตติเอวะเมตังยัตถาพุตังสรมานปัสสิยัตเตพัง ยากาจีวิทนาตินาค์ปัจจุรบนาธรรมตาวะิทยาุราริกาวะสุมาวินาวะปานิตาวายาทุเลสันเกวะสัพพังสัพพาวิทนาเนตังมะในโซหามันตมิน้าเมโซอัตตาติเอวะเมตังยะถาภูตังสมัตปัจจะยะทัตพังยากาจีสัญญาติจารนักขปถุรบนาธรรมตาวะิทยาุราริกาวะสุมาวินาวะปานิตาวายาทุเลสันเกวะสัพัาสัญญาเนตังมะในโซหามันตมิน้าเมโซอัตตาติเอวะเมตังยะถาภูตังสมัตปัจจะยะทัตพัง เยกกจิสังกราติตนาคาปัจุบนนาธรรมตาวะพิดวาโอราริกาวาตุมาวาดีดาวาปานิตาวาเยทุเรสตเกีวาสป์เพสังรานิเตามันนิโสหังมันไม่น่าเมโสวตติเอวะามีตังยะถาปุตังสมาตปัจจะยะทัตทพังยังกิจจิวิยานางติตนาคาปัจุบนนาธรรมตาวะพิดวาโอราลิกังวาตุมังวานีนางวาปานิตังวายันทุเรสตเกีวาสปังพี่นางเนตังมันนิโสหังมีนไม่น่าโสอัตติเอวะามีตังยะถาปุตังสมาตปัจจะยะทัตทพัง เอวังภาษาิเศสตวาริยสาวโคดูปัสสมิงปินิพิทันตีเวธนายาปิิพิทันตีสัญญายาปินิันสังฆารีสปินิพิทันติวิญานมิงปินิันติพิตังลัจติวิลขาวมมจติวิมุตตะมิวิมุตตะมีติยานางุติขีนาชติมุสิตังพระมัจริยังกตังกาลนิยังนาปรังอิตตายติปรชาติติธรมโอจักรว่าอัตมนาปจัคียาวิุวโตวสิตังิทันตุงิมัสมิจปานะเวยากระตมิงปัญญ กิตตานิมิวจริงศูตริสิบสี่ปศุมาสมัยสูตรอวะเมสุตังในกังธรรมยมพะวาสังเกสูวิหารติกะปิวัตถุลธรรมิงมหาหามิเนมหาตตาภิปุสเกนาสติมัจตัดม่ทีหตุภิปุสติเหตุสเปหิวะอันติเหตุธาตัเหิตุจากาตุลิเทวตายุเยนาสันนิปฏิตาโขติพากวันตังทัศนายนภิปุสังัจจะอรรถโขตุรังตุทวาสากายิกานังเทวานังเอต่าาโศกสิยังโขพะวาสังเกสูวิหารติกะปิวัตถุลธรรมิงมหาหามิเนมหาตา ขุ่นสักเคนาสันติปจาริฏฐิพิพุทสติงห์สเปนว่าสันติสังฆาสหิจารุการสตรีเทวตาเยาวีนาสันติปฏิลางคโมติพระวันตังทัศนันยกปุญญาจะยันนุนามายันปิเกนาพระวาเตนุกวัสังการเมญามะอุปัสังการเมตวาพคะวัโตสถิเกปเจกขถาปัสยามัติอระโคตาเทวตาสยยะทัปีนามะพระวารบริโสดามิชิตังวะมะหังปัสสาวะยะปัสสาวิตังวะมะหังสัมมิเชยะเอวะเมวัสุทธาวาเสสุเทเวสุอัตตะหิตาภระวัโตปุระโตปาตุระหังสุอระโคตาเทวตาภภวตังอิ วาเทตวาเอกามันตานะโสยกาแมนตังท pues mm ิตาโคเอกาเทวตาวะโตสันกีมังครังอาภาสีมหาสมโยปาวะนาสุงเทวะกายาสมมาคตาอคาตามาห์อิมังธรรมะสัมยังทักกิตาเยวะอัปราชิตาสังคติอระโคอัปราเทวตาวะโตสันกีมังครังอาภาสีตัสลัพิโกโวสามาถังสะมทะหังสุกิตตังอัตโนมุตุกะมากังสุสาราธิวะนีตานิขะเหตวาอินทริยานีละคันติปจิตตสติ อาตโอะรา拉เทวตาก็ตัวสันติกิมังคะังอาภาสีเกตวาคีรังเกจตวาปริขังอินทะคีรังโอหัจจัมะเมชาเตยจารันกิตุทาวิมลาตะขุมอตาสุทันตาสุสุนักติอาตโอะรา拉เทวตาก็ตัวสันติกิมังคะังอาภาสีเยเกจิพุตังสะนังคาตาเซนะเตคามิสันติอปายะโพมิงปหายะมนุสังเทหังเทวกายังปาริภุเรสันติติอาตโหะพระว่าภูร์มันเตสีเยวิยนาภิเกเวทัสสุจารโยธา โลกาธาตุสุเดวตาสันนิบาิตารโหตีตถาคตังทัศนายาภิปุสันกจเจปเจวิกุเวหิสุงนาติตามัทราลังกธาตโตสมานุรรมธาเจสัมปีปวตานังเนตระมาเยวะเทวตาสันนิบาิตาหิสุงเมญธาปิไมยะหังเนตระหิเยปิเจวิกุเวภรวิสันติานาคาตามัทราลังกธาตโตสมานุรรมธาเจสัมปีปวตานัง เอตัปป r a m a y e w a t เวทวตาสังนิมติตาบาวิสันติสยยะธาปิมยหังเอตระหิอจิคีสามิพิกเวเทวกายันางนามานิกิตายสิสสามีพิกเวเทวกายังนามานิเทศิสสม,มิพิกเวเทวกายังนามานิตังสุนาถาสาธุกังมานะสิการโรธาภาเสสามิติเอวะพันเตติโคเตวิภูป,ปะวะโตปจัสมุตตวาเอตัฐา,อาโอจัศเซโลกามนุษกาสามิยัตถะภูมมาดัสสิตาเยสิตกากิริคัพภรังมิตตาธมาหิตาปะตุสีหาวะสาวินาโรมหังสาสัม พุโนโอทาตมะนะสาสุทธาวิปปะสันมะนาเวลาเพินโยปัจจสติยะตวะวเนกเปริวัตเจตาโตมันจะยิสัตถาสัมวิเกสรเนาเตทวิกายาพิเกตตาเทวิชานาภิกขุโวเตจะตปามัพลุสุตวะพุทธะสันนังเตสัมปะรุระหูยานังอามนุสสาระทัศนังอเปเกนันตะอเปเกสตามัทะคงสาสะอทะสัตตะลิงสัตังเอเกสสาสนังอามนุสสาะมะทสุปอเปเกนันตะมัทะคง จิสาสภาบูดาอังตจาสภาพิยักว่าวกิตาวันนาจักุมาตโตมันจะยินสตาสวัาวกสทศเนลาเตเทวกายาปิกันตาเตวิชานาถิิกรบูเยวังกิตายสัมมิคิลาเหนทุกุปโสสัตตสหสาวะยะขาปุมมากะปิยวัฏภัยที่มันโตที่มันโตวันามันโตยัสิโนโมทามนาปิกรมุงขึ้นหลังสมติวีกนังชะชะสหสาเหมาวตายะขานันตวันโนที่มันโตที่มันโตวันามันโตยัสิโนโมทามนาปิกรมุงขึ้นหลังสมติวีกนัง สตาคิลาตีสหัสายขานันตวานิโนที่มันโตติมันโตวันนั้นมันโตยสินโมธรรมนาลาพิฆมุขพิคุหนังสมาธิวันนั่งอิเจเตโสภาสหัสายขานันตวานิโนที่มันโตติมันโตวันนั้นมันโตยสินโโมธรรมนาลิฆมุพิคุหนังสมตธิวันนั่งเวสมิตาปจัสตาขานันตวานิโนที่มันโตติมันโตวันนั้นมันโตยสินโอมโรรมนาลาพิฆมุพิคุหนังสมตธิมันนั่งคุมิโรราชาอิโกเวปุรสานีเวสนางพิญโยนางสตาสาสังยักขานังปายิโูปาสติกุม ภูริมาจติสังราชาทัตระโทภาษาสติกุมทัพปนาธิปติมหาราชายาิสิโสภุตตปิจสสะโวันชนะมามาภราทิมันโตติมันโตวันนมันโตวิสินโนโมธรรมนานิกกรรมพื้นหังสมบทีุนังตักกินาจติสังราชาวิรุฬหโหตาภาษาสติกุมพัฒนานาทิปติมหาราชายิสิโสภุตตปิจสสะโวอินทนะมามาภราทิมันโตติมันโตวันนมันโตวิสินโนโมธรรมนานิกกรรมพื้นหังสมบทีุนังปักกิมาจติสังราชาวิรุฬหโหภาษาสติ นาคะนังทิปติมหาชายาัติโสปุตเปิตสาวพระโวินธนามามปราที่มันโตติมันโตวันนมันโตยัสิโนโมธรรมนาภิการมงพื้นหนาตะมป็ิงวนังอุตตรัตจัติสังฆาชาคูเวโรตาราสตีนาขะนังทิปติมหาชายาัติโสปุตเปิตสาวพระโวินธนามามปราที่มันโตติมันโตวันนมันโตยัสิโนโมธรรมนาภิการมงพื้น่ขนหนาตะเป็ิงวนังปุริมาทิสังทัตระโทสกินเนน้าลูกหักโกปทิเมน้าลูกหักโควูเวโรอุตตรังที่สังจัตตโลเตมหาราชาสัมันตาจัตตโละ มานาอัสุวันเหกเปรวัฒเวเตสังมายาวิโนทาชาคูปัจจานิการสัทธามายาคุติตุเวติตุปิภูจะมิภูโตสหะจันทาโนกามาสิโตจักินุมัทุนิมัทุนจะปานาโตโอปามันโยจักเทวสุโตจะมัตริจิตะเซโนจะคันทัโพนัตโราชาชาโนสาโปอาคูปจัสิโคเจวตินพุรุสยะวัชสาเอเจจันเยจตกราชาโนคันทพาสะสะหาราชุปิโมธมนาปิกามุงพื้นหนังตมติงวะนัง อฐคูนะัสสานาคาเวสราสหัตชกากัมพัสตราโคูายคาสหัสยาติภิยามุนาทัตตะจะอาโคนาคายยสิโนเอราวัโนมหานาโคโสปคาสัมิติงวหนังเยนาคาราเเคสาสหัตติทิพาติชาปักิวิสุทธะจะขูเวหายะสาเตวนาาปชปัตาจิตราสุปนยกิเจสานามังอะพระยันตะทาราคาราชานามาสิสุปนาโตเคมามากสิพุทโสนะหิวาดหิวปวะหะยันตานาคาสุปนาสารามะกังสุทังคิดจาวะชิระหัดเทนะสาวะ สมุทังอสุราสิตาปัตโลวาสาวะเซเจหิมันตโตยัสินโนมร์ะกัญจามหาภิสมาอสุราธานาเวคะสาเวปจิตติสุจิจจเจปาหานาโตนามุจีสหสัจจจะพาริปุตตะนังสัพเพเวโลจะนามกาสนาอินตวามารีเซนังราหูปัทธรรมุปะคมงธรรมายโยธาเนปันเตพิคุณังธรรมติงวกนังอโปจะเทวาปัตวีจะเตโชวายโยธาคมงวาลุณาวาลุณาเทวาโสโมจะยะสาสหเมตตากรุณากายะอวุกเทวายะ สัสสีโนทัสเจเจท่าถากยาตะเทนันตวันฮิโนที่มันโตที่มันโตวันนั้นันโตเอสสีโนโมธรรมนาพิกมงค์พี่นังสามติ๊กนังเวทูจะเทวาสานลีจาสมาจะทูเวยะมาจะนัสุปนิสาเทวาจะนัมมาคูลกิตาสุยัสสุปนิสาเทวาสุยามาคูลกิตานัคตันิปุรกิตวาอาคูมันทะละวะมันทะวะราหกาวัสนังวัตุเวเซโตโส อาตากปะคะโพลินทัตโททัตเตทัสกายาสะเพนนานตวรนโนอิกทีมันโตที่มันโตนะมันโตที่หนุนโมธรนาพิคำุพิหลังสมาติงุนังอาตาโคถามุเทวาชลามะกีขาติวะอริทกาจะโรชาจะปุมาบุพะนิพาสิโนวัณุนาสหธรรมาจักิรต้าจานเนชกาสุเลสุเลยยะรุจิลาอาคูอาโควาสวาเนชิโนทัตเตเทสสากายาะเพสะเพนานตวรนิโนอีกทีมันโตที่มันโตนะมันโตที่หนุนโมธรนาพิคำุพิหลังสมาติงุนัง สมานามหาสัมนามานุสสามานุสุตตมาจิตทาปตุสิกาอาคูอาคุมโนุปตุสิกาอาคูหัตยโยเทวาเยจโรหิตวาสิโนปรคามหาปรคาอาคูเทวายาสสิโนทัสสิเทธาสกยาสเปอนันตวาสิโนทิมันโตทิมันโตนัมโตยาสิโนโมทามนาพิกัพพิกัมมงพ์ขึ้นหนังสัมพันธ์กันหังสุกาการุมหาอรุณาอคูเวคณาสาสหะโอทาตะคายะหาปาโมกาคูเทวาวิจคนาสัทธามัตตาหารคกชามิสกาเจยาสิโนทันยังอาคาวเชโนโยทิสาอาภิวะ สติท่าเทเตท่าสาขยาสเปนนันดานิโนที่มันโตที่มันโตวณนมันโตทสิโนโมทามนาพิกำมุงพิหนังสมาติมันนั่งเิมยาตุวสิตายามาการนายายาสิโนสามิจการามาเซตาเจโชตินามาจาอาสวานิมานารติโนอาคูอัฐาคูปะระนิมิตาท่าเทเตท่าสาขยาสเปนนันดานิโนที่มันโตที่มันโตวณนมันโตทสิโนโมทามนาพิกำมุงพิหนังสมาติมันนั่งสัตเทเตเทวานิกายาสเปนนันดาวนิโนนามันวะเยนะอาคันจุงเยจันเยสัทิสาสหะปาวุฒาชาติมาเกลังโอขาตินะ มณนาสวังพักเคมโอคาตรงนาคังจัตวาอาสิตาติตังสุระหามาประมโตจากุตตาอิทิมตโตสหะสังกกมโลติโจสจักรโสภคสันติงวะนังสห,สหสะสะะหัสสระหามะโรกานังมหาพระหะมิตถะติอุปป,ะปะนโนติมันโตวิสามากยโยยสโะสิโสตะเศตฐอิสละอาภูปจเจก,กวสะสวัติโนเตสัจ,จมัจจะปโตอาคาหาิโตปริวัริโต เจจะสัพเพภิกันเตสิเจเทเวสวรมาเกมารสนนายพิกามิปัสสะคณะหัสมาทยังเอทะคณะหัตถาภะททาตาเกนัปันธามาทูโสามันตาปาริวาเลทะมาโวมุจิทโกตินังอิติตัตตะมหาเซโนกันนะหเสนันาเปสยิปานินาตารามาหัจจะสลังกตวานะเพระวังยะถาปุสโกเมโคนาจันโตสวิชุโกตถาโสปตุทวัดติ สังกุตโตอาสยังวเสจจสปังวิเยยยกวะกิตาวะนะเจปุมาตโตมันตยินสัตตาสังเกสานีราเตมลเสนาปิกันตาเตวิชารัถาปิกัโวเตจัตปามาอาตปปามกรุงสุตวัตถุสานังวิตาลาเกหิปะกมงเนสังโรมปิชยุงสเพวิชิตะสังขามาพยาติใจลัสิโนโมทันติธาปุติสาวกตาเตชนิสุตาติสิบห้ามงคลจักรวาลใหญ่สิริทิติมติทโยจัสิติมา มะหิภะมะหาพุทนาบาลิมิตะปัญญาธิการละสะสัพพันตะดายะนิวาระณะสมะทัสสะภะวตโตระโตสมาสัมพุทธสะทวติงสะมะหะอาปุริสะรักขนานุภาเวนะอะสีตะยานุภยัญชานานุภาเวนะอะรุตตะละสะมันอะรุตตะระสะตะมังเขรานุภาเวนะสัมพันนาดังสียานุภาเวนะเกตุมารานุภาเวนะทัสสะบารมิตานุภาเวนะทัสสะอุปะ ปารมิตานุภาวนะทัสสะปารมัทฐะปารมิตานุภาวนะสีระสะมาธิป yeah okay. ัญญานุภาวนะพุทธานุภาวนะธรรมานุภาวนะสังขานุภาวนะเตชานุภาวนะอินทรานุภาวนะพารานุภาวนะเยยะธรรมานุภาวนะจะตุลาสีธิสหสัพพมัตถันทานุภาวนะนาวโลกุตตระธรรมานุภาวนะอัฏฐคิกะมังมัคคานุภาวนะอัฏฐสมาปติยานุภาวนะชาระปัญญาณุภาวนะ กตุสัจยาณุภาวนะทะสภาระญาณุภาวนะสัพพยุตตะญาณารุภาวนะเมตตากรุณามุท <uk Walking> <illa> right? ิตาอุเบกขานุภาวนะสัพพะปาริจานุภาวนะอรตนาตยะสารานุภาวนะตุงหังสัพพะโลคะโสกุปัฏฐานทุกขโทมะนัสสุปายาสาวินานสันตุสัพพะอันตรายาปิราสันตุสัพพะสังกปาตุงหังสามิจมันตุทีขายุตาตุงหังโหตุสัตตาวัสสะชีเวนะธรรมะกิโกตุสัปตะอากาสะปปะ พระตวาระคูมิคังคาคามหะสัมพุทธาราคากาเทวตาสัตาตุงเหงอนุรักษันตุพระวันตุสาวพมังคังรังราคันตุสาวะปฏิวัติสัพพะกุฏานุภาเวนะสตาตุเทมานุเตพระวันตุสาวพมังคังรังราคันตุสาวะปฏิวัติสัพพะธรรมานุภาเวนะสตาตุเทมานุเตพระวันตุสาวพมังคังรังราคันตุสาวะปฏิวัติสัพพะสังฆานุภาเวนะสตาตุทิ้งสตาโสทิะวันตุเตนักดัจจค่ะปูตานังปาวะขันิวารนาบริตสานุภาเวนะ อัตว่าเจสังปัตเวนะัตักขปูตานังปาปะคานิวารนาปริจสสานุภาเวนะอัตว่าเจสังปัตเวนะัตักขปูตานังปาปะคานิวารนาปริจสสานุภาเวนะอัตวาเจสังปัตเวสิบหกปัตเตกนรตะคถา อาิตตังนานะวาคะเมยยะนับปัจิกังเขอนาคตังบุคคลไม่ความนึงถึงสิ่งที่ลงแล้วไม่วนมุ่งหวังสิ่งยังไม่มาถึงยะทิตตามหินันตังอัปัจจะนาคาตังสิ่งใดล่งแล้วสิ่งนั้นก็เป็นลรับไปแล้วสิ่งยังไม่มาถึงก็เป็นันยังไม่ถึงปัจจุันใ,นใยเจโยธรรมตถาทัตถาวิปัสสติอสังหีรังอสังกุปังตังวิทามะนุภโรหะเยกบุคคลได้ห็นแจ้งธรรมวิวัติ แห่งอนแง่แห่งคอนแคนในธรรมนั้นได้บุคคลนะนั้นมีเจริญทำนึกในปลุกพวงเถิดอาเจวะกิจจามัตตปังโกจัญญามะระนงสุเวเพึนนงความเพียรเถิดในวันนี้แลใครเล่าจะรู้ความตใจนันพุ่งนั่นฮิโนสังฆะดันเตนะมหาเซนีนะมัจจุนาพ่อความเพียรกับมัจจุราผู้มีเสียใหญนั้นจะไม่มีเกล้าทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงอาโหรตตะตมะอาโหรตะตมะตันทิตังตังเวพัดเทกะรันโตติสันโตอจิขะตวเตมุเิติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอย่างนี้มีความเพียรไม่เกิดการทั้งวันและกลางคืนนั่นแหลว่าผู้มีอาติเจะเรียนประการนี้แลเกตดกพิหาปัจเจเวขณาปะตะชะราธรรมโมมหิชะปรังอนัตติโตเราเป็นความแก่ธรรมดาจะลงความแก่ไปไม่ได้พระญาติธรรมโมมหิพระญาติอนัตติโตเราเป็นความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะลงพวกความเจ็บไข้ไปไม่ได้พรณะธรรมโมมหิมรณะอนัตติโตเราเป็นความตายเป็นธรรมดาจะลงพวความตายไปไม่ได้สัพเพหิเมปิเยหิมะนาเปหินานาภะวินาภะวเราจะละเว้นต่างๆ คือว่าจะต้องได้พรบผาของยรักษ์จะของรักคองเดินใจทั้งสิ้นไปกัมมะสโกมหิตกัมมะทายาโทกัมมะโยนิกัมมะพันทุกัมมะปฏิสานโนเราเป็นกรรมเป็นของตนเป็นกรรมเป็นผู้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดกรรมเป็่ตามกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกรรมังการิตสามิการยนยนังวาปาปะกังวาตสัะทายาโทภาวิสามิเราจะทำกรรมใดไว้เป็นกุลเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าจะต้องได้รับผลกรรมนั้นสืบไปเอวังอเมหิวิหังปัจจเวกิตตพังเราต้องหลายคนพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเถิด